เป็นผู้ชำระค่าหมอลำนะครับให้กับพี่น้องนะครับที่มาร่วมงาน นะครับสองนะครับท่านก็อาจจะถูกดำเนินคดีนะครับข้อหานะครับกรณีที่ก่อความวุ่นวายนะครับในงานนะครับจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับได้รับบาดเจ็บตัวนี้ท่านก็จะอาจมีคดีติดตัวนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการจับกุมเกิดขึ้นเราก็จะดำเนินคดีฉะนั้น น้องๆเยาวชนตลอดจนลูกหลานนะครับที่พาเพื่อนมาหรือผู้ที่มาร่วมงานจากทางใกล้ทางไกล
ตั้งเยอะๆครับ
ขอให้เป็นเจ้าภาพร่วมกันครับถ้าเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันเราก็จะจัดงานแบบนี้ให้ทุกๆท่านได้มาสนุกสนานร่วมกันแบบนี้ทุกๆปีและก็จะจัดยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับอยู่ที่พวกท่านนะครับ พวกเรานะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวบ้านขุมคำแต่เป็นพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษครับที่จะได้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับโดยเมื่อเช้าเราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมาเป็นประธานเปิด
ตาเต็มนะครับ
นะครับเปิดงานหอมแดงของอำเภอวังหินครั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับซึ่งต้องบอกว่างานหอมแดงอำเภอวังหินของเรานะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอวังหินนะครับที่ถูกบรรจุเข้าไปในกิจกรรมของจังหวัดศรีสะเกษ ครับผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้คณะกรรมการนะครับได้ดำเนินการนะครับโดยเร่งด่วนนะครับสำหรับผู้ที่จะล้อมผ้าและก็อ้อมสังกะสีนะครับสำหรับกองบริการก็ขออนุญาตนะครับงดใช้เสียงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนื่องจากจะดำเนินการนะครับในเรื่องของการถวายนะครับผ้าป่า นะครับทอดผ้าป่านะครับกิจกรรมทางสงฆ์จะเริ่มแล้วนะครับสำหรับท่านที่จะร่วมอนุโมทนาก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับทางกองบริการก็ขออนุญาตงดใช้เสียงชั่วคราวนะครับขอบคุณครับ
เขายืนออกมาบ่แห้งยืนออกมาเป็นอันนั้นซื่อๆบ่แม่นบ่ ยืนมาอีกแค่สองเมตรแม่นบ่นั่น
ทั้งทางสองเมตร
ข้างหน้า
ทั้งกลางเจ็ดเมตร ตรงกลางเจ็ดเมตร
ยืนออกมาอีกแม่นบ่เอาหนีเอาหนีบ่ต้องไปไกลยืนออกมาอีก
เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตร
ทั้งทางสองเมตร
ที่มันจะยืนออกมา ยืนออกจากที่ข้างกลางยืนออกมายาวกว่า เบิ่งเพิ่นหลากเลยเพิ่นบ่ยานมันขาดมันหยังไงเห็นบ่มันขาดเห็นบ่มันขาด
หากระซื้อมาให้นะ
นี่ให้เพิ่นเซารถนี่เอารถตัวนี้ไปเซา เปียกเปียกเปียก อีดาวเปียกกับอีดาวบ่เห็นมัน
น้ำน้ำปลาครับ
อยู่ใส่ ปีบ่
กินน้ำเย็นๆไป
ปีบ่น้ำปีไป
พี่น่ะจ่ายเงินที่หลังเนาะ เพิ่นให้กินก่อนอยู่แต่จ่ายเงินที่หลังคุณนะ
เงินมา
อืม โอ้น่ะ ผมว่านอนนอน ผมว่านอนผมนอนแล้วขึ้นไป อ่า
เดี๋ยวแต่ง